สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เขียนให้คิดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเฉลิมชัยยอดมาลัย ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้คุณเฉลิมชัยเนี่ยให้ชื่อว่าวปอซึ่งก็ย่อมาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวปอเศรษฐาแสนสิริและบรรดาอภิสิทธิ์ชน เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เฉลิมชัยบอกว่าสังคมไทยเราเนี่ย มี คำว่าอภิสิทธิ์ชนเนี่ยมีจริงๆครับ ไม่ต้องอ้างหรอกครับว่าสังคมไทยมีความเท่าเทียมกัน ทีนี้กลุ่มอภิสิทธิ์ชนเนี่ยคือคนที่ได้รับสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนทั่วไป แม้กระทั่งในกลุ่มอภิสิทธิ์ชนด้วยกันเองนะครับยังแบ่งเป็นกลุ่มที่ได้อภิสิทธิ์พิเศษสูงสุดแล้วก็ไล่เรียงลงมา ตามลำดับชั้นของการเป็นอภิสิทธิ์ชน ดังนั้นเนี่ยในกลุ่มอภิสิทธิ์ชน ยังแบ่งเป็นชนชั้นอีกต่างหากนะครับเช่นอภิสิทธิ์ชนระดับสูงสุดระดับกลางแล้วก็อภิสิทธิ์ชนระดับธรรมดาธรรมดา อภิสิทธิ์ชนในสังคมไทยมาจากไหนคำถามนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะถ้าหากว่าพิจารณาให้ลึกซึ้งแล้วเนี่ย การมีสถานะเป็นอภิสิทธิ์ชนในสังคมไทยมันจะเกิดจากความหลากหลายมีปัจจัยหลายปัจจัยนะครับ บางคนก็ขยับฐานะขึ้นไปเป็นอภิสิทธิ์ชนได้อย่างพิสดาร บางคนก็มาจากชนชั้นล่างเลย แต่เมื่อครอบครองแต่เมื่อมีอำนาจรัฐก็กลายเป็นอภิสิทธิ์ชนไปโดยปริยาย ส่วนคนบางคนมาจากชนชั้นสูงนะครับมักจะได้รับอภิสิทธิ์ไปตามสถานภาพของการเกิดอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าคนกลุ่มหลังเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับที่ได้กลายเป็นผู้มีอภิสิทธิ์ชนชั้นที่ถูกมองว่า มีอภิสิทธิ์ต่ำกว่าผู้มีอภิสิทธิ์ที่อยู่ในกลุ่มผู้มีอำนาจรัฐและกลุ่มผู้มีอำนาจทุนระดับชาติและข้ามชาติ ดังนั้นเนี่ยความเป็นอภิสิทธิ์ชนจึงไม่ได้ยึดติดหรือมีข้อจำกัดอยู่ที่สถานภาพของการกำเนิดนะครับ แต่ยังอยู่ที่ปัจจัยอื่นๆเช่นการเป็นผู้มีโภคทรัพย์มากมายล้นฟ้า เช่นการมีอำนาจรัฐเช่นการได้เข้าไปรวมกลุ่มอยู่กับผู้มีอำนาจรัฐและอำนาจทุน คำถามคือทำไมคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยถึงอยากจะเป็นอภิสิทธิ์ชน ใช้คำว่าคนจำนวนไม่น้อยนะครับ ก็เพราะว่าคนบางคนเนี่ยเขาไม่ต้องการเป็นอภิสิทธิ์ชนแล้วครับแม้จะมีสถานภาพการเกิดที่สูงส่งมากกว่าคนทั่วไปและบางคนก็มีเงินมีทองมากมายล้นฟ้าท่วมดิน ดังนั้นเนี่ย จะไปเหมารวมคงไม่ได้ครับ เหมารวมว่าคนที่เกิดมาสูงศักดิ์หรือว่ามีเงินมีทองล้นฟ้าท่วมแผ่นดินเนี่ยจะต้องเป็นอภิสิทธิ์ชนเสมอไปไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดพิจารณาลึกจริงๆแล้วเนี่ยก็พบว่าคนบางจำพวกเกิดมาจากชนชั้นล่าง แต่แล้ววันหนึ่ง ก็ได้เลื่อนสถานภาพ เป็นอภิสิทธิ์ชนเพราะมีอำนาจรัฐและมีเงินทองโภคทรัพย์มากมายกลับไปตอบคำถามว่าทำไมคนจำนวนไม่น้อยถึงอยากจะเป็นอภิสิทธิ์ชน ตอบได้สั้นๆครับโดยสรุปว่าเพราะเขาต้องการสิทธิพิเศษต่างๆนานาเหนือกว่าผู้อื่นแค่นั้นแหละครับ เป็นเรื่องที่น่าสมเพชมากนะครับที่คนบางคนซึ่งมีสถานภาพเป็นอภิสิทธิ์ชนอยู่แล้วเนี่ย แต่กลับดัดจริต จีบปากจีบคอบอกว่าตนเนี่ยเป็นสามัญชนคนธรรมดาธรรมดา แต่เมื่อพล่ามออกมาว่าตนไม่ใช่อภิสิทธิ์ชนแต่กลับทำตัวเป็นอภิสิทธิ์ชนยิ่งกว่าเจ้านายชั้นสูงที่เกิดมาในราชตระกูลโดยแท้ ต้องย้ำนะครับว่าสังคมไทยเนี่ยมีคนที่เป็นอภิสิทธิ์ชนจริงๆ เห็นได้จากเหตุการณ์และก็ปรากฏการณ์ต่างๆในสังคมนี้ เช่นการได้เรียนในโรงเรียนระดับประถมระดับมัธยมบางแห่งการได้ทำงานในสถานที่บางแห่งการได้เข้าอบรมในโครงการบางชนิดรวมถึงการได้อยู่ในหมู่บ้านบางหมู่บ้านด้วยซ้ำไป เราได้เห็นถึงการได้รับสิทธิพิเศษของคนจำพวกอภิสิทธิชนในสังคมไทยมาแล้วจนแทบจะกลายเป็นเรื่องที่ชาชิน ตัวอย่างที่เจ็บปวดในสังคมไทยที่หลายคนยังลืมไม่ลงนะครับคือในยุคที่คนไทยเราต้องแย่งชิงวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า จำได้ใช่ไหมครับ มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับต้องตะเกียกตะกายไปเข้าคิวเพื่อรอรับวัคซีน คนจำนวนหลายล้านคนเข้าคิวแล้วเข้าคิวอีกแต่ก็ไม่ได้รับวัคซีนแต่กลับมีคนบางจำพวก เดินเชิดหน้าเข้าไปฉีดวัคซีนได้ทั้งๆที่ไม่ต้องเข้าคิวคนจำพวกนี้ที่เห็นกันชัดๆก็คือบรรดาสสทั้งหลายดารานักร้องและพวกพ้องของสสทั้งหลายทั้งๆที่คนซึ่งสมควรจะได้รับวัคซีนก่อนเนี่ยคือกลุ่มของหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่ต้องได้รับวัคซีนก่อนดันได้รับวัคซีนหลังจากพวกอภิสิทธิ์ชนที่ไร้ความละอาย ภาพการแย่งวัคซีน โควิด สิบเก้า คือเครื่องยืนยันได้ดีนะครับว่ารัฐบาลไทยเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำให้คนไทยทุกคนมีความเท่าเทียมกันได้หรอกครับ เพราะว่ารัฐบาลไทยก็คืออภิสิทธิ์ชนกลุ่มหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นี่คือฉากหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเมืองไทยเนี่ยมีอภิสิทธิ์ชนจริงแท้ยิ่งกว่าจริง แต่เรื่องนั้นมันก็ผ่านไปแล้วนะครับเพราะว่าบัดนี้เนี่ยวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มีล้นตลาดในประเทศไทย ดังนั้นในรัฐบาลยุคหนึ่งเนี่ยจึงพยายามที่จะอ้อนวอนให้คนที่ไม่เคยได้รับวัคซีนเนี่ยไปรับวัคซีนซะ ก่อนที่วัคซีนจะหมดอายุและต้องโยนทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์และต้องเสียเงินตราของประเทศอย่างไร้ค่านะครับ เอาละครับคราวนี้มาพูดถึงเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อสองวันที่แล้ว นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ใช้เวลาไม่นานนักกับการคว้าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปครองได้แบบสบายๆแบบเท่ๆแบบไร้กังวลเศรษฐาเนี่ยไปพูดที่งานเลี้ยงของหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือวปอรุ่นที่ หกสิบห้า ซึ่งก็ถูกสังคมไทยมองมาโดยตลอดนั่นแหละครับว่าเป็นหลักสูตรของเหล่าอภิสิทธิ์ชนกลุ่มหนึ่งทั้งอภิสิทธิ์ชนตัวจริงและก็คนบางกลุ่มบางจำพวกที่ตะกายดาวอยากจะเป็นอภิสิทธิ์ชนกับเขาด้วยจึงต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนเข้าไปอบรมหลักสูตรนี้ให้จนได้ ความน่าสนใจของการที่เศรษฐาไปร่วมงานที่วปอเนี่ยนะครับ คือการพูดตรงๆกลางงานว่าผู้ที่เข้าอบรมหลักสูตรนี้ นับเป็นอภิสิทธิ์ชนกลุ่มหนึ่งของสังคมไทย แล้วเศรษฐาก็สารภาพกลางงานบอกว่าผมไม่เคยเข้าอบรมหลักสูตรนี้ เลยทำให้ถูกสังคมเนี่ยตีความแล้วก็ตั้งคำถามว่าลึกๆแล้วเนี่ยเศรษฐาอยากจะเข้าอบรมหลักสูตรนี้ใช่ไหม แต่ไม่ได้รับเลือกให้เข้าอบรมใช่ไหม แต่ก็ช่างเถอะครับเพราะถึงแม้จะไม่ได้เข้าอบรมเนี่ยแต่ก็มาในฐานะผู้เหนือกว่าผู้เข้าอบรมนะครับเพราะว่ามาในสถานภาพของนายกรัฐมนตรี เศรษฐาเนี่ยพูดถึงเรื่องสายสัมพันธ์โยงใยหรือว่า connection ของคนที่เข้ารับการอบรมที่วปอ โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ connection ที่ผู้เข้าอบรมได้จากโครงการนี้เนี่ย จะนำไปสู่ผลประโยชน์ในหน้าที่การงานของคนแต่ละคน แล้วก็จะนำไปสู่การต่อยอดในด้านธุรกิจอย่างมากมายมหาศาลเลย สิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งที่เศรษฐาพูด ในวันดังกล่าวคือการขอให้ใช้ connection ให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะ อย่าเพียงแค่ใช้แต่สิทธิพิเศษเท่านั้นขอให้อย่าลืมคนตัวเล็กตัวน้อยช่วยกันลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ผู้ที่อยู่ร่วมในงานเลี้ยงครั้งนี้เนี่ยเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าก่อนที่เศรษฐาจะกล่าวในที่ประชุมเนี่ย บรรยากาศในห้องจัดเลี้ยงนี่คึกคักมากเป็นพิเศษทุกคนก็ส่งเสียงพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเลย แต่พอเศรษฐาพูดจบปุ๊บ บรรยากาศในห้องประชุมก็เปลี่ยนไปทันที ก็ไม่แน่ใจนะครับว่านิ่งเพราะว่าได้คิดหรือว่านิ่งเพราะว่าถูกตบหน้ากลางงาน อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าหลักสูตรวปอหลักสูตรนี้เนี่ยไม่ได้เป็นหลักสูตรเพียงหลักสูตรเดียวเท่านั้นนะครับที่สาธารณชนเข้าใจว่าเป็นหลักสูตรของเหล่าอภิสิทธิ์ชน แต่ยังมีอีกสารพัดหลักสูตรเลยไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยตลาดทุนสถาบันวิทยาการพลังงานและอีกสารพัดหลักสูตรที่เปิดดำเนินการโดยสถาบันพระปกเกล้า และก็องค์กรต่างๆที่อ้างว่าเป็นองค์กรอิสระแม้กระทั่งศาลก็ยังอุตส่าห์เปิดหลักสูตรที่คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าเป็นหลักสูตรสำหรับอภิสิทธิ์ชนเหตุที่คนจำนวนไม่น้อยเข้าใจเช่นนั้น เพราะว่ามีคนหน้าตาเดิมๆซ้ำๆเวียนวนวนเวียนเข้าไปอบรมหลักสูตรต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ บางคนนี่บ้าถึงขนาดพิมพ์ลงนามบัตรเลยนะครับบอกว่าอบรมหลักสูตรอภิสิทธิ์ชนอะไรมาแล้วบ้าง บางคนบ้ายิ่งกว่านั้นอีกครับอุตส่าห์พิมพ์ลงบนไลน์ของตัวเองเลยว่าผ่านหลักสูตรมหัศจรรย์พันลึกอะไรมาแล้วบ้าง การตั้งหลักสูตรอบรมที่ใช้ชื่อประมาณว่าผู้บริหารระดับสูงต่างๆนานาในสังคมไทยเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าต้องการจะสร้าง connection ให้เกิดขึ้นในหมู่ผู้เข้ารับการอบรม ต้องการสร้างเครือข่ายภายในระบบอำนาจรัฐโดยโยงเข้ากับอำนาจทุนโดยเฉพาะกลุ่มทุนที่ต้องการเข้าไปแนบชิดกับอำนาจรัฐเพื่อหวังผลในการทำธุรกิจแบบรัฐ ดังนั้นเนี่ยนะครับ connection ที่เกิดขึ้นจากหลักสูตรอภิมหาอภิสิทธิ์ชนชั้นนำไปสู่ผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าผลประโยชน์สาธารณะ แนะนำอย่างนี้นะครับถ้าใครสนใจเรื่องหลักสูตรอภิสิทธิ์ชนต่างๆในสังคมเนี่ยลองไปอ่านงานวิจัยของนวลน้อยตรีรัตน์อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในหัวข้อเครือข่ายผู้บริหารระดับสูงดูกันแล้วกันนะครับ ทีนี้นอกจากการอบรมหลักสูตรอภิสิทธิ์ชนต่างๆแล้วเนี่ย การประกาศว่าตนเองเป็นคนพิเศษเหนือระดับก็ยังปรากฏออกมาในรูปแบบของการเลือกที่พักอาศัย ซึ่งจะเห็นได้อย่างเสมอๆนะครับว่ามีคำโฆษณาขายโครงการอสังหาริมทรัพย์บางโครงการเนี่ยจงใจทำให้ผู้ซื้อโครงการเข้าใจว่าการได้เข้าไปอยู่อาศัยในโครงการบางแห่ง จะสามารถยกระดับเปลี่ยนสถานภาพกลายเป็นชนชั้นสูงของเมืองไทยไปได้โดยปริยาย ดังจะพบคำโฆษณาขายโครงการอสังหาริมทรัพย์บางแห่ง ที่มักจะใช้คำว่าเอกสิทธิ์เหนือเอกสิทธิ์หรือไม่ก็อาณาจักรของคนมีระดับหรือไม่ก็อาณาจักรแห่งความสุขเหนือระดับความสุขทั่วไป ดังนั้นเนี่ยนะครับ จึงทำให้คนจำนวนหนึ่งเข้าใจว่าถ้าหากต้องการเป็นคนมีระดับมีความเหนือกว่าก็ต้องตะกายเข้าไปอยู่ในอาณาจักรที่ให้ความสุขได้เหนือกว่าที่อื่นๆอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าเรามีโอกาสถามคนที่เป็นอภิสิทธิ์ชนเนี่ยว่าเขาคิดว่า เขาเป็นคนที่อยู่ในชนชั้นใด เขาก็มักจะตอบอย่างเป็นทางการนะครับว่าเป็นคนธรรมดาธรรมดาสามัญนี่แหละครับ หรือไม่ก็ต้องตอบว่าเป็นคนชั้นกลางครับเพราะว่ามักจะไม่มีใครกล้าประกาศว่าตนเองเนี่ยเป็นคนชั้นสูงหรือเป็นอภิสิทธิ์ชน จำเป็นจะต้องกลับไปกล่าวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสังคมไทยมีอภิสิทธิ์ชนอยู่จริงๆส่วนอภิสิทธิ์ชนในสังคมไทยมาจากไหน ถ้าหากว่าคุณผู้อ่านสนใจจะค้นหารายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยต้องกลับไปค้นคว้างานเขียนเรื่องชนชั้นในสังคมไทยอ่านเพิ่มเติมนะครับซึ่งจะมีงานเขียนเรื่องนี้อยู่มากมายเลยทีเดียวเช่นงานของฉัตรทิพย์นาถสุภาปรีชาเปี่ยมพงสารวรวิทย์เจริญเลิศสุพางจันทวานิชและวิทยากรเชียงกูลอย่างนี้เป็นต้น เอาละครับบทสรุปของบทความนี้เฉลิมชัยบอกว่า มันคือสังคมไทย เป็นสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำในแง่มุมต่างๆจริงไหมจริงครับ ทั้งเหลื่อมล้ำด้านเศรษฐสถานะ เหลื่อมล้ำด้านอำนาจด้านการดำรงชีวิตประจำวันและด้านการเข้าถึงข้อมูลความรู้ที่จำเป็นสำหรับชีวิตแล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่อนุญาตให้ผู้คนที่เป็นสมาชิกของสังคมสามารถที่จะเลื่อนชั้น สามารถขยับสถานภาพของตัวเองได้อย่างง่ายดายนะครับ เช่นคนที่มาจากชนชั้นล่างก็สามารถกลายเป็นชนชั้นกลางและก็ชนชั้นสูงได้ถ้าหากว่ามีการศึกษาดีมากๆมีฐานทางการเงินดีมากๆและมีอำนาจรัฐมากๆดังนั้นเนี่ยนะครับ จึงกล่าวได้ว่าสังคมไทยเราไม่ได้ปิดกั้นการเลื่อนการขยับการปรับสถานะของบุคคลนะครับ แต่กลับเปิดเสรีเป็นอย่างมากซะด้วยซ้ำไปดังนั้นคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยจึงเปลี่ยนสถานะเป็นชนชั้นอภิสิทธิ์ได้โดยไม่ยากเย็นอาศัยช่องทางการขยับสถานภาพทั้งแบบซื่อสัตย์ ด้วยการสร้างฐานะด้วยความสุจริตเพิ่มความรู้อย่างแท้จริงแล้วก็เพิ่มบุญญาบารมีทางธรรมะ กับอีกหนทางหนึ่งคือการตะเกียกตะกายพาตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มอภิสิทธิ์ชนด้วยการ เข้าไปอบรมหลักสูตรอภิมหาอภิสิทธิ์ชนสารพัดชนิดที่เปิดกันมากยิ่งกว่าดอกเห็ดในช่วงหน้าฝน รวมถึงการเป็นอภิสิทธิ์ชนด้วยการใช้สปริงบอร์ดดีตัวเองเข้าไปมีอำนาจรัฐแบบทางลัดให้เร็วมากที่สุดโดยที่ไม่สนใจถึงกระบวนการเข้าไปมีอำนาจแต่เน้นเพียงจุดสุดท้ายของการเป็นผู้มีอำนาจรัฐเท่านั้น เพราะก็ใช้หลักการมาอย่างนี้ครับ เมื่อมีอำนาจรัฐแล้วเนี่ย สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างไม่ว่าจะผิดหรือถูกก็ตาม